เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ <laughs> Same we eat yesterday
อ๋อ
หลายคนเนี่ยแนะนำพลอยมาเยอะมากๆเลยค่ะว่าน้องพลอยให้ไปตลาดสดรัตนากรจัดไปค่ะทุกคนค่ะมา มา สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ หลายๆคนเนี่ยแนะนำพลอยมาเยอะมากๆเลยค่ะว่าน้องพลอยให้ไปตลาดสดรัตนากรจัดไปค่ะทุกคนค่ะหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะคะ ตอนที่พลอยไปตลาดล่มโพเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าตลาดล่มโพมันเล็กนิดเดียว ให้ไปตลาดรัตนากรนะคะ ใหญ่มากแล้วของก็เยอะมาก มือนี่นะคะ ทุกคนขาเคลียร์ตู้เย็นเรียบร้อยจัดไปค่ะ <laughs> การเดินทางก็ไม่ไกลเลยค่ะ ตรงที่พลอยอยู่นะคะ คอนโดไปถึงตลาดรัตนากรเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ หก นาทีค่ะทุกคนค่ะคอมเมนต์เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกให้พลอยไปที่ตลาดรัตนากรค่ะสำหรับตัวพลอยเองนะคะพลอยยังไม่รู้เลยค่ะว่าตลาดเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสิบสองนาทีค่ะ ทุกคนแดดวันนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะให้เบิ่งบรรยากาศก่อนไปเด้อพี่น้องไปแดดฮ้อนๆค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมึงเป็นหยังพี่น้องค่ะเออทั้งพี่นะคะ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปแล้วค่ะ มีพี่ๆคนไหนอยากให้พลอยไปตลาดตรงไหนหรือว่าร้านตรงไหนนะคะ ที่ว่าเด็ดๆดังๆในพัทยาเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกพลอยได้เลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเช้าวันนี้นะคะ ภารกิจของเราอันดับแรกก่อนสิลงไปใส่พี่น้องคะพี่น้องเห็นถังน้ำอันนั้นบ่ค่ะพลอยกำลังสิลงไปซื้อน้ำข้างล่างเด้อพี่น้องคะขากลับนี่ก็สิได้เอาขึ้นห้องมาจ้าน้ำนี้นะคะถังละห้าสิบห้าบาทค่ะอยู่ข้างล่างนิติเลยนะคะ บรรยากาศมื้อนี้อากาศแอบร้อนอยู่ค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาทุกคนคะพลอยถ่ายบรรยากาศหน้าคอนโดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ออกมาถนนใหญ่พี่น้องป๊าดแดดไหมพี่น้องมื้อนี้แดดแห้งอยู่เด้ค่ะเพราะสิถ่ายบรรยากาศระหว่างทางให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดรัตนากรแล้วนะคะทุกคนไปะวันนี้เราจะได้อะไรนะคะก็สิเป็นพวกผักพวกนั่งนี่แหละพี่น้องคะ
ก่อนพลอยสิขับรถเข้ามานี่พลอยชั่งใจแล้วเด้ค่ะอู้สิมาดีบ่น้อเนาะค่ะเนาะหรือจะไปต่อหรือว่าจะมา เพราะว่ารถทางเขาทางออกนี่มันคือรถหลายเทพี่น้องบัดนี้พลอยก็เลยอ่ะตัดสินใจขับรถเข้ามานะคะ ทุกคนไปไหนๆก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรนะคะ แต่ว่าเข้ามาครั้งแรกโอ้โหทุกคนค่ะผลไม้รากไม้แม่พี่น้องมีเบิร์ดสักกระเบือยาเรือรบผลไม้ตามฤดูกาลมีหมดเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะพลอยอึ้งกับจึ้งตัวไหนรู้ไหมสองวันที่แล้วพลอยไปได้กล้วยไข่นะคะ มาในราคา หกสิบห้า บาทหนึ่งหวี แต่พอมาตลาดตรงนี้นะคะ โอ้โห ทุกคนหวีละ ยี่สิบห้า บาทหวีละ สามสิบ แล้วที่สำคัญตลาดยางสำบายน้ำพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันใหญ่มาก
ท่านี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ Honey, I think it's uh
นี่
แล้วมาอึ้งกับจึ้งตรงนี้ทำไมก่อน สามกรัม ยี่สิบห้า บาท อุ้ยทุกคนคะในบุรีรัมย์เนี่ยพอยังไม่ได้เจอราคาแบบนี้เลยนะไอ้สามกรัม ยี่สิบห้า เนี่ย ปกติเขาจะขายแบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ประมาณนั้นหรือ สิบห้า คือราคาสำหรับพลอยนะมันเป็นราคาที่ช็อกอยู่เด้พี่น้องคะแต่ว่าคนอื่นอาจจะบ่ได้ช็อกแต่สำหรับพลอยก็คือแบบตื่นเต้นไงทุกคนพลอยน่ะเป็นคนมักย่างตลาดอีหยังแบบนี้ เห็นพวกผักไม่ได้นะคะต้องกระโดดใส่เลยพี่น้องคะมักแฮงพี่น้องมักอีหลีค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์มากๆเลยนะคะ บอกว่าให้พลอยมาตลาดตรงนี้นะคะ ทุกคนได้ของไปหลายแฮงพี่น้องคะแต่ว่าเสียอย่างเดียวนะคะ ทุกคนวันนี้พลอยจะมาซื้อเนื้อสัตว์ แต่ว่าเนื้อสัตว์เขาปิดเบิดแล้วพี่น้องคะเห็นบ่ตลาดเกือบสิวายแล้วนี่ค่ะ เปิดแค่พอพวกผักแล้วก็ของเบ็ดเตล็ดนิดหน่อยนะคะ ตอนแรกเนี่ยว่าจะมาซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ด้วยค่ะ แต่แม่ค้าเนี่ยพลอยถามแล้วเขาบอกว่าตลาดนี้เปิดตีสองแล้วก็ไปปิดตอนเที่ยงนะคะ ทุกคนแล้วพลอยมาตอนประมาณบ่ายสองจะบ่ายสาม <laughs> พี่น้องคะบ่ได้กลับไปพร้อมมาสุดท้ายบ่ตายน้ำแมคโครพี่น้องคะมาแมคโครอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้เนื้อสัตว์ไปนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็พวกน้ำหมอกน้ำมันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักบางชนิดที่พอจะซื้อไปเสริมนะคะ ทุกคนค่ะเออนั่นแหละค่ะ อันพอไปตลาดแท้ๆคิดบ่ได้ว่าสิเอาหยังแน่เนาะมีใครเป็นเหมือนพลอยไหมคะ <laughs> มื้อนี้นะคะเบิดไป หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทค่ะ พออยู่กับสามีสองคนค่ะบ่กล้าซื้อไปหลายซื้อแต่ว่าพอกินเนาะค่ะเนาะมันเบิดแล้วหรือว่าเคลียร์ของในตู้เย็นกินเบิดแล้วเนี่ยก็ค่อยมาใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าพลอยรู้สึกว่าชอบเดินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รอที่จะไปเดินตลาดใหม่อีกครั้งค่ะ ใครมีตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่พลอยควรไปเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ทุกคนอยากไปมากเลยค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ พี่น้องเสร็จแล้วนะคะย่างห้างเมื่อยแล้วมาหากินอย่างที่มัน fresh สดชื่นดีกว่านะคะ ก็ได้โดนัทไปนะคะ แล้วก็ได้มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะพี่น้องไปพี่น้องค่ะเสร็จแล้วก็เอาของขึ้นรถคนละไม้คนละมือเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวกลับไปรีวิวก่อนว่ามื้อนี้ได้อีหยังแน่นะคะ <laughs> อุ้ยพี่น้องคะเนียมไปเพิ่งฟ้าคือฝนสิตกนี่แหละ พัทยาเป็นแบบนี้ทุกวันตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยโอ้โหพี่น้องแดดเปรี้ยงเลยพี่น้องพอตกเย็นมานะว่าเอาฟ้าคือครึมๆมาเนาะนะคะเนาะบางเทื่อก็ลิ่นมาพี่น้องแต่ว่าก่อนไปนะคะ ขอเติมพลังก่อนค่ะทุกคนเออมาแอบแสบอยู่ในรถ <laughs> พี่น้องคะแสบแสบค่ะ ทุกคนแบบอะไรมันก็อร่อยหมดเพราะว่าหิวนะคะ ภารกิจของพลอยกับคุณเจมือนี้นะคะบ่ได้มีอย่างหลายเลยค่ะ ไปตาม step ไปตามสถานการณ์ดีกว่านะคะ แล้วก็ best plan no plan ค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้พลอยสิไปไสอีก หรือว่าบ่ได้ไปก็ค่อยติดตามกันพี่น้องค่ะไป ทุกคนได้เวลาแล้วค่ะ ขับรถกลับคอนโดดีกว่านะคะ พออยู่พระตำหนักซอยหกนะคะ เดี๋ยวก็สิได้ย้ายอีกแล้วพี่น้องคะแต่ว่าได้ย้ายไปได้ก็ค่อยติดตามกันเด้อ <laughs> กระโดดคือเกือบคือเขียดนี่นะย้ายสิย้ายคอนโดอีกแล้วนะคะอ่ะมาทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าคอนโดพลอยนะคะ มาพี่น้องคะมาถึงโอ้ยไปเอาของดูในรถก่อนไปเอาตะกร้ามาใส่เนาะพี่น้องคะนี่ลืมเอาถุงพลาสติกใส่ไปในรถพี่น้องบัดนี้ก็เลยเอาขึ้นมาบ่ได้นะคะ ก็เลยเอาตะกร้านะคะ จากห้องเนี่ยลงไปเอาของในรถค่ะทุกคน <laughs> เจ้าแมนเนาะค่ะไปชมกันเลยจ้า
มาพี่น้องคะถึงห้องแล้วค่ะ มารีวิวกันว่าวันนี้เราได้อะไรมานะไส้กรอกค่ะอันนี้ของคุณเจค่ะ ยอไก่นะคะ เอาไว้มายำวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น สันในนอก เครื่องในค่ะ เอาไว้มาผัดเครื่องในไก่นะคะกะหล่ำปีกไก่ซี่โครงหมูค่ะสามชั้นแบบเน้นๆ อันนี้ซื้อมาจากรัตลาดรัตนากรพี่น้องเออ
อ่ะอันนี้
อันนี้ตีนไก่ อันนี้เลือดเลือดไก่
นี่
ปีกบน
ริม
อันนี้กุ้งค่ะ โอเคพี่น้อง แล้วก็พวกผักต่างๆเนาะค่ะเนาะ น้ำมันไข่ถุงใส่ขยะค่ะทุกคน ทาร์ตไข่เอาไว้กินเล่น <laughs> ขนม เฮ้ยพี่น้องคะนี่ แล้วก็มีอันถั่วนะบักถั่วนะ เอามาพัดไว้พลอยซื้อของมารอบนี้คืออุ้ยได้นานเลยทุกคน ได้นานอีหลีพี่น้องคะ อันถั่วงอกสิบบาทจากตลาดรัตนากรถูกมาก ถ้าซ้ำนี่บาทเท่ากับยี่สิบบาท มาพี่น้องคะ โอ้ย มาจัดแจงนำกันว่ามื้อนี้นะคะ
มาพี่น้องจ้าเสร็จแล้วก็เอาของนะคะ อาหารเนาะที่เราจะใส่ในกล่องนะคะ พวกผักพวกอะไรเนี่ยเราจะเซฟใส่ในกล่องนะคะ แล้วก็เป็นพวกอาหารสดนะทุกคนอันนี้พลอยกับมาหั่นหนวดปลาหมึกไว้ค่ะ ก็จะเป็นพวกผักแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยพลอยก็จะมีวิธีการถนอมอาหารไว้ค่ะ ทุกคนคะมาทุกคนเสร็จแล้วนะคะพลอยก็สิมาเตรียมอาหารเขาเย็นมื้อนี้นำว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินดีพี่น้องเมนูเย็นวันนี้ของเรานะคะ ทอดซี่โครงหมูไข่ดาวค่ะ แล้วก็ข้าวเนี่ยที่เราเหลือไว้เมื่อวาน หุงไว้เมื่อวานแต่ว่ากินบ่เบิดก็เลยไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเพิ่งคิดได้ค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นข้าวผัดนะคะ นี่ค่ะ เมนูของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เด้อแม่เด้อโอเคนะคะหนึ่งวันกับพลอยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆให้พลอยได้อยู่หน้าจอทุกคนเป็นนานๆนะคะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายค่ะ